สวัสดีครับมาพบผมคิออสอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผม นำรถ Nissan Fairlady สามเจ็ดศูนย์แซด นะครับผมมาส่งต่อนะสำหรับใครที่อยากจะได้รถสปอร์ตที่แต่งครบจบ รถเจ้าของขายเองมาได้เลยนะผมนี่มาพร้อมกับชุดแต่ง A M U C S L รอบคันนะฮะ อ่ามีคาร์บงคาร์บอนนะคาร์บงคาร์บอนเต็มระบบ แล้วก็ฝากระโปรงก็เป็นคาร์บอน รถสวยทั้งคันนะเป็นสีขาวมุกครับผม คันนี้ผมเปิดไว้แค่หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทฮะหนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทขายแลกเทิร์นซื้อสดจัดไฟแนนซ์รับทุกกรณีไม่มีเวลามาเรามีบริการสไลด์ส่งนะอ่ะดิ้งมาดูล้อแม็กฝั่งนี้หน่อยมา ล้อแม็กนะผมมาพร้อมกับล้อ W Work นะขอบ W Work ขอบ ยี่สิบ พร้อมเบรก Endless นะผมชุดจานครบหน้าหลังนะฮะ ภายนงภายในก็สวยนะภายนงภายในสวยเลยนะผมภายนงภายในสวยเลยนะฮะ นี่ภายในเป็นเบาะหนังสีส้ม นะครับเนียนๆเลยเป็นรถที่ผมใช้งานเองนะเป็นรถที่ผมใช้งานเอง นะครับจอดในร่มตลอดดูแลดีฮะดูแลดีใครที่กำลังมองหารถสปอร์ตที่พร้อมใช้งานนะครับเอาไปไว้ขับเอาไปไว้ขี่เอาไปไว้บี้เอาไปไว้มันนะฮะยินดี ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ห้า หก สอง สี่ ห้า ห้า โทรมาผมได้นะไม่มีเวลามามีบริการสไลด์ส่งถึงห้องนอนขอบคุณครับสวัสดีครับ